นะครับระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับ
ประเภทร้อนวิชาเลยครับนักมวยจากจีน เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่กล้าโชว์กล้าใช้นะครับนักมวยต่างชาติ
เดินฟันศอกเลยครับทางด้านของแสนศึก โอ้โหชาวต่างชาติร้องเสียงหลงเลยครับครับ back kick อีกแล้ว
โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับแสนศึกต่อยขวาเข้าไปเต็มหน้าโอ้โหโดนไปสองหมัดต้องตีกรรเชียงหนีเลยครับหลิวชางอิง โอ้จะครบรอบหรือยังครับจะครบรอบแล้ว โอ้รีบไปไหนครับรีบไปไหนครับ
แม่ เครื่องติดเร็วเหมือนกันครับแสนศึกเอาแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้บริการสามยกโอ้ยตีแปลงเลยครับทีเดียวครับ หลับนิ่งไปแล้วครับ
โอ้
ครับ back kick อีกแล้ว
โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับแสนศึกต่อยขวาเข้าไปเต็มหน้าโอ้โหโดนไปสองหมัดต้องตีกรรเชียงหนีเลยครับหลิวชางอิง โอ้จะครบรอบหรือยังครับจะครบรอบแล้ว โอ้รีบไปไหนครับรีบไปไหนครับ
แม่ เครื่องติดเร็วเหมือนกันครับแสนศึกเอาแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้บริการสามยกโอ้ยตีแปลงเลยครับทีเดียวครับ หลับนิ่งไปแล้วครับ
โอ้ไม่นับแล้วครับอาจารย์ธินกร
โอ้ โหดูครับดูเรื่องเลยครับ แม
โอ้โห
่ อยู่ใกล้อำเภอหรือไม่ก็มีญาติเป็นเจ้าหน้าที่อยู่อำเภอแล้วครับ แถวแถวโคราชครับ
แม่จะรีบไปทานข้าวต้มรอบดึกหรือเปล่าครับแสนศึกนครโชคชัย เก่งมานี่ไล่ต่อยไล่จ้วงครับแล้วก็ผลก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับยังโอ้โหไม่ได้สติเลยนะครับ นักมวยจากจีนครับ นี่ครับไล่กันตั้งแต่มุมนี้เลยครับแล้วก็โอ้หมัดสุดท้ายครับ หน้าสะบัดเลยนะครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับภาพช้า ไป back kick ทางด้านของแสนศึกสองทีครับ ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนี่ครับ
นี่ครับไล่กันตั้งแต่มุมนี้เลยครับแล้วก็โอ้หมัดสุดท้ายครับ หน้าสะบัดเลยนะครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับภาพช้า ไป back kick ทางด้านของแสนศึกสองทีครับ ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนี่ครับ
นะครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับภาพช้า ไป back kick ทางด้านของแสนศึกสองทีครับ ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนี่ครับ
Huge knockout here in round number one. Give it up for the red corner.
เป็นชัยชนะของแสนศึกนครโชคชัยนะครับในยกแรกครับ หลิวชางอิงวันนี้แจ้งเกิดไม่สำเร็จ